สวัสดีครับนักเรียน ตอนนี้นะครับนักเรียนเรามาอยู่ในรายวิชาอะไรลูก วิทยาศาสตร์ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ใช่ไหมในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เนี่ยก็คือเรื่องอะไรลูก ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับ วัฏจักรของน้ำ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรของน้ำเนี่ยนักเรียนรู้จักคำว่าวัฏจักรของน้ำไหม รู้จักไหมวัฏจักรของน้ำคืออะไร คืออะไรลูก วัฏจักรคืออะไร การหมุนเรื่อยๆใช่ไหม
วนเวียนไป
โอเค ไอ้น้ำคืออะไรลูก
ไอ้น้ำคือ น้ำที่ระเหยครับ
น้ำที่ระเหยขึ้นมาใช่ไหม จากอะไร
จากน้ำจากแม่น้ำ
ฮะ จากแม่น้ำจากพื้นผิวของทะเลที่เราเรียนกันในหน่วยที่ 7 ใช่ไหมลูกจำได้ไหมไม่ว่าจะเป็นน้ำใต้ผิวดินน้ำผิวทะเลใช่ไหม มันก็มีไอน้ำใช่ไหมมีอะไรทำให้น้ำเนี่ยระเหยขึ้นมา
ความร้อน
ความร้อนจากอะไรลูก
แดด
จากแสงอาทิตย์ใช่ไหม เก่งมาก และเรารู้ไหมว่าวัฏจักรของน้ำเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร รู้ไหมลูก รู้ไหม นักเรียนเห็นหน้าจอโค้ชไหมเนี่ย ให้นักเรียนดูจากรูปนี้ดิลูก วัฏจักรของน้ำเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนักเรียนรู้ไหม รู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดลองกันจะได้รู้นะครับว่าวัฏจักรของน้ำเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะโอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นห้องนี้มีกี่คนลูก นับยังเมื่อเช้านับยัง
ไม่ได้นับครับ
เอากลุ่มละ4คนก็ได้ เมื่อนักเรียนจับกลุ่มแล้วใช่ไหมครับครูให้อันนี้ไปนักเรียนดูหน้าแรกหน้าแรกเนี่ยเป็นอะไรลูก หน้าแรกเป็นอะไร เป็นอะไร อ่านดิลูก
การทดลองครับ
มันเป็นการทดลองใช่ไหมเขาจะบอกถึงวัสดุอุปกรณ์ใช่ไหม
อธิบายการทดลองครับ
อันนี้มันเป็นวัสดุอุปกรณ์ก่อนอันแรกนะลูกก็คืออะไร อะไร
บีกเกอร์ขนาด 250
อันนี้ครูเอาขนาดใหญ่มาให้เราดูนะเพราะว่านักเรียนไม่สามารถลุกขึ้นมาทำเองได้ใช่ไหมโค้ชก็เลยเอาขนาดใหญ่มาให้เราดูนะโอเคบีเกอร์ แล้วอะไรอีกลูก ตะเกียงแอลกอฮอล์รู้จักไหมอันนี้คืออะไร รู้จักไหมเนี่ย
ตะเกียง
อันนี้คือตะเกียงแอลกอฮอล์เนี่ยนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ตะเกียงแอลกอฮอล์ไม่เคยเห็นใช่ไหม นี่ตะเกียงแอลกอฮอล์เขาแล้วอะไรอีกพร้อมที่กั้นลมที่กั้นลมอันไหน อันไหนอันนี้ที่กั้นลมอันนี้อะไรลูก
ตะแกรง
อันนี้เขาให้ทำอะไร
เอาไว้เสียบ
เอาไว้เสียบใช่ไหมเพื่ออะไรเพื่ออะไร เพื่อลองใช่ไหม ก่อนนะ
แก้วแตก แก้วแตกแล้วน้ำก็ลงไปในไฟแล้วก็เกิดสารเคมี
เขาใช้อย่างนี้นะนี่เสียบเข้าไปแล้วเห็นไหมนักเรียนดู พอเสียบไปแล้วทำไงอันนี้ทำไง
แกงครับ
ตะแกรงวางใช่ไหมลูก อันต่อไปคืออะไร
อันต่อไปคือ
ไม้ขีดไฟใช่ไหมคุณใช้ไฟแช็กนะ
WMM
แล้วไงต่อ แผ่นพลาสติกใสใช่ไหม นี่แผ่นพลาสติกใส แล้วอะไรอีก ยางรัดใช่ไหม นี่ยางรัดครีม แล้วอะไรอีก น้ำ แล้วอะไรลูก น้ำแข็งใช่ไหมนี่น้ำแข็ง นักเรียนอันนี้อะไรลูก
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เติมตะเกียงเติมยังไงนักเรียนเติมเป็นไหม เดี๋ยวครูจะสอนเติม สมมตินักเรียนขึ้นไปมัธยมใช่ไหมครูให้เติมตะเกียงเองจะเติมเป็นไหมลูก ไม่เป็นนี่ดู วิธีเติมมันจะมีจุกข้างในอันนี้คืออะไร
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไร
แอลกอฮอล์
จุดไฟแอลกอฮอล์จุดไฟเรียกว่าอะไร เมทานอลหรือเอทานอล เมทานอลใช่ไหม โอเคจำไว้นะเมทานอลเอาไว้จุดไฟนะรู้ไหม เวลาหนูจะเติมหนูนั่งไปนี่ให้มันอยู่ในระดับสายตาอย่างครูนั่งเห็นไหมถ้าเกิดครูยืนอย่างนี้แล้วครูเติมมันจะล้นไหมลูก เพราะเรามองไม่เห็นถูกไหมข้างในมันมืดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นขวดน้ำเราจะเห็นใช่ไหมลูกแต่พอเป็นตะเกียงเนี่ยข้างในมันมืดเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเติมนักเรียนเปิดตรงนี้หน่อยนึงเห็นไหมเนี่ย
มองไม่เห็น
และเติมเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย เติมเข้าไปอย่างนี้ ค่อยๆค่อยๆระวังหก พอเต็มเสร็จปิดปุ๊บ แล้วปิดจุกอันนี้ให้เรียบร้อยนะนักเรียนถ้าเกิดเปิดจุกไว้แล้วเหยไหมเป็นแอลกอฮอล์แล้วเหยไหมลูก แล้วเหยนะ ปิดให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บ ถ้าเลอะนักเรียน ถ้ามันหกหรือเลอะต้องทำยังไง
ใช้ไฟ
ต้องเช็ดนะเพราะอะไรลูกถ้าไม่เช็ด
เดี๋ยว
ฮะเพราะอะไร พอเราจุดนี่มันลามนี่ไหม
ลาม
ถ้าเกิดเปื้อนโต๊ะลุกไหมเนี่ย ลุกนะลูก
ไม่เอาไฟ
นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะ นักเรียนเปิดหน้าสองหน้าสองเป็นวิธีทำการทดลอง เปิดหน้าสองวิธีทำการทดลอง ข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไรลูกอ่านพร้อมกัน
นักเรียนแบ่ง
ฮะ อะไรกลุ่มนั้นทำไม กลุ่มไหนได้สองอัน อันนี้มีกี่คน ทำไมยังไม่มีกระดาษเหรอ นักเรียนไปอยู่กับกลุ่มผู้หญิงคนนี้คนนึงอยู่กับผู้ชายคนนี้คนนึงอ่ะแยก ไอ้กลุ่มนั้นยังไม่ได้เหรอ อ่ะแยกไปกลุ่มข้างหลังสองคน แล้วก็แยกไปอยู่กลุ่มฝั่งนู้นสองคนไปด่วน นักเรียนข้อแรกเขาบอกให้นักเรียนทำอะไรลูก
ให้นักเรียนแบ่ง
ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่ม
เราแบ่งแล้วใช่ไหมแบ่งกลุ่มยังแบ่งแล้วนะข้อต่อไปทำอะไร
เติมน้ำปริมาณ60ลูกบาศก์ชนิดเซนติเมตรลงไปใน
ทีนี้เขาบอกให้เติมน้ำลงไปในไหน
บีเกอร์
นักเรียนฟังเขาให้เติมน้ำไปในไหนลูกในบีเกอร์ใช่ไหม เติมน้ำลงไปในบีเกอร์เท่าไหร่
60ลูกบาศก์เซนติเมตร
แต่ทีนี้มันเป็นบีเกอร์ใหญ่เติม60ได้ไหมลูก
ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะไม่เห็นเนาะทีนี้โค้ชจะเติมเท่าไหร่ดีสัก200 ml เนาะทีนี้นักเรียนเวลาเติมน้ำลงบีเกอร์ต้องทำยังไงลูก
ต้องค่อยเท
เอาวางนี้ได้ไหม ได้ไหมแล้วเติมไปนี้ได้ไหม ได้ไหมเพราะอะไร
ต้องมันจะมองไม่เห็น
มันมองเห็นแต่ว่าทำไมลูก
ไม่ค่อยชัด
ระดับสายตาเรามันเทลงพื้นใช่ไหม
มันทึบ
ทีนี้พอเราเทลงไปน้ำมันก็จะทำไม ล้นหรือขาด เทลงไปเนี่ย มันจะล้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องทำไมให้เส้นตรงนี้อยู่ในระดับสายตาเราใช่ไหมลูก เราหมุนมาหมุนเสร็จแล้วทำไม
เท
เทจับแน่นๆนะ แต่ให้ดีนะนักเรียนเวลาเติมนะนักเรียนอย่ายกอย่างนี้นะนักเรียนตั้งกับพื้นก็ได้แล้วนักเรียนย่อตัวเหมือนที่ครูเติมแอลกอฮอล์เมื่อกี้เข้าใจไหมลูกอันนี้ครูยกให้นักเรียนดู นักเรียนดูที่พอดียังพอดียังลูก พอดียัง พอดีแล้วนะแล้วทำไงต่อ นักเรียนขอให้ทำไงต่อลูก
วางก้อนน้ำแข็ง3ก้อน
เฮ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาพลาสติก
เอาพลาสติกแปะยัง แปะก่อนใช่ไหมแล้วค่อยวาง
ยางรัด
ตรงหนึ่ง สองอันด้วยเอา อ้าว
ฟีฟ่าพักเกอร์
ฟีฟ่าปักเกอร์ มาจากฟีฟ่าปักเกอร์ ไม่ใช่ตีนะ โอ้สี่เป็น สี่สี่แปด
นักเรียนพอมัดเสร็จแล้วทำไงต่อ
วางก้อนน้ำแข็งใส่ก้อน
ทำไงนะลูก
น้ำแข็งใส่ก้อนพลาสติกใส จุดตะเกียง
โบนหนีบแล้วนะ
พลาสติกใสครับ แล้วก็จุดตะเกียงให้ความร้อน5 นาที มันก็ละลายหมด
ยังเนี่ย
แล้วทำไงก่อนทำไงต่อ
ก็จุดตะเกียงครับ
จุดตะเกียงใช่ไหม แล้วทำไงต่อไปวางใช่ไหม รอกี่นาทีลูก
5 นาที
5 นาทีถึง10 นาทีนะจับเวลา5 นาทีกับ10 นาทีแล้วเรามาดูกันว่า5 นาทีกับ10 นาทีเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรแต่นักเรียนฟังครูให้ดีๆนะอันนี้เราจะเปรียบเทียบถึงวัฏจักรของอะไร ของน้ำใช่ไหมเราจะดูว่ามันเกิดวัฏจักรของน้ำยังไงโดยการเปรียบเทียบจากอันนี้นะความร้อนเฮ้ยความร้อนที่เกิดที่เราให้ไปกับบีกเกอร์เนี่ยคือเปรียบเทียบกับอะไรลูก กับอะไรกับแสงแดดใช่ไหมเปรียบเทียบกับพระอาทิตย์นะน้ำเปรียบเทียบกับอะไรผิวน้ำใช่ไหมใช่ไหมลูก
แสงแดด
ทีนี้ให้เราสังเกตดูไอน้ำนะแล้วก็แผ่นกระดาษเนี่ยเราเปรียบเทียบกับอะไร ชั้นอะไรลูก
ชั้นบรรยากาศ
ชั้นบรรยากาศใช่ไหมทีนี้ความเย็นที่เราให้ไปเปรียบเทียบกับอะไร
อากาศ
อากาศเย็นๆข้างบนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไอน้ำเนี่ยที่ขึ้นไปโดนอีแผ่นใสเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงเข้าใจไหมลูก โอเค
อีแผ่นใสเลยเหรอครู
อีแผ่นใส
2 โมง 8จะครบ5 นาที
นะ
2 โมง 8จะครบ5 นาที
โอเคดูไว้ ครบ 5 นาทีแล้วบอก
ตอนนี้ 14:03 เอง
มันอาจจะเกิน5 นาทีนักเรียนเพราะอะไรเพราะน้ำมันมีปริมาณเยอะในนี้เขาบอกว่าแค่60ใช่ไหมแต่ครูก็ใส่ไป200เนี่ยใช่ไหมลูก
เกิน2
เราดู10 นาทีกับ15 นาทีก็ได้ นักเรียนถ้าเกิดว่าครูเอิร์ธนักเรียนดูถ้าเกิดว่าครูเอิร์ธเนี่ย ต้มเฉยๆโดยที่ครูฟัง ถ้าเกิดครูเอิร์ธต้มเฉยๆโดยที่ครูเอิร์ธไม่ได้ปิดฝาเนี่ยทำไม
มันจะระเหย
มันก็ระเหยไปหมดเลยใช่ไหมลูกมันก็ไปจุดข้างบนเลยใช่ไหมมันไอมันก็จะไปรวมอยู่ข้างบนใช่ไหมแต่อันนี้เราเอามาปิดเราเปรียบเทียบกับอะไร
ไอมันก็จะไปอยู่ ชั้นบรรยากาศ
ชั้นบรรยากาศใช่ไหมลูกเดี๋ยวเรามาดูกัน นักเรียนถ้ามีหนังสืออยู่เปิดไปหน้าที่เป็นชั้นบรรยากาศหน้าอะไร
หน้า
ครับ ขอดูเวลาด้วยนะ หน้าที่ นักเรียนเนี่ยเคยสังเกตเห็นแหล่งน้ำบนถนนไหมลูกถนนบางที่น่ะมันเรียบใช่ไหมถนนบางที่มันก็เป็นหลุมใช่ไหมเราเคยสังเกตไหมว่าไอ้หลุมเนี้ยพอฝนตกลงมามันมีน้ำเข้ามาขังอยู่เราเคยเห็นไหมเคยสังเกตเห็นไหม ตอนเช้าเนี่ยพอฝนกลางคืนฝนมันตกใช่ไหมตอนเช้าเนี่ยน้ำเต็มแอ่งเลยใช่ไหมลูกแต่ทำไมตอนเย็นน้ำถึงลดล่ะ
น้ำมันระเหยไปอยู่บนอากาศแล้ว
ใช่น้ำมันระเหยไปที่ไหน
อากาศ
บนอากาศใช่ไหมมันระเหยได้ยังไง
แสงแดด
มันระเหยด้วยอะไรลูกแสงแดดใช่ไหม
แสงแดด และอยู่กลางถนนด้วย
ใช่มันอยู่ในกลางถนนด้วยใช่ไหมมันก็เลยทำให้อะไรลูก
รถชน
ฮะ รถชนแดดเหรอ ทำไมมันทำให้ทำไม ไอแดดเนี่ยมันทำให้น้ำในแอ่งน้ำเนี่ยทำไมลูกระเหยไปเหมือนกันนี้ไหมเนี่ย ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันเหมือนกันนี้ไหมลูก ความร้อนทำให้น้ำระเหยไหม
แต่ยังมันเต็มเอาบุหรี่มาจุดไว้เลยโค
นักเรียนถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยมันทำไม
ควัน
มันทำไมลูก
ไอ
มันจะเดือดยัง
เดือดแล้ว
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
เหมือนทำน้ำร้อนต้มมาม่าโค ทำน้ำร้อนต้มแล้ว
4 นาทีแล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนักเรียนตอนแรกเนี่ยมันทำไม
มันใส
มันใสแต่ทีนี้มันทำไมอะลูกเนี่ย
มีไอ
มันมีไอน้ำใช่ไหม มาทำไมเนี่ย
ระเหย
มาเกาะอยู่ที่ไหน
แก้ว
ที่แก้วใช่ไหมลูก
ครูครับเดือดเป็นฟองเป็นนะครับใน
นักเรียนดูดีๆมันเดือดยัง
เดือดแล้ว
ไม่ได้ไงมันก็เลยติดอย่างนั้นเพราะเขาเอายาง
อากาศดีแล้ว 5 นาทีแล้ว
นักเรียนเราสังเกต5 นาทีแรกมันมีลักษณะเป็นยังไงลูก มันมีไอใช่ไหมนักเรียนสังเกตขอบข้างๆเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเนี่ย มันทำไมน้ำมันเริ่มทำไม มันทำไมลูก น้ำมันเริ่มทำไม
เดือด
มันระเหยขึ้นไปมันไปเกาะข้างบนแล้วมันทำไม มันตกกลับมาที่เดิมไหม มันตกกลับเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันเริ่มอิ่มตัว
ฮะ
เริ่มอิ่มตัว
มันเริ่มอิ่มตัวมันเริ่มทำไมมันเริ่มควบแน่นกับอากาศทำไมเนี่ย อากาศอะไรที่น้ำแข็งเนี่ย
ความเย็น
กับความเย็นใช่ไหมเมื่อไอน้ำเจอความเย็นนักเรียนมาทำไม
กลายเป็นหยดน้ำ
ฮะ เมื่อไอน้ำเจอความเย็นมันทำไม
กลายเป็นฝน
มันควบแน่นกันใช่ไหมทำให้ทำไมโลก ฝนตกใช่ไหม นักเรียนลองเปิดรูปไปดูที่ หน้า154นักเรียนมีหนังสือเปิดไปที่หน้า154นักเรียนสังเกตรูปนี้ดีๆโลก นักเรียน ข้างหลังเริ่มไม่ฟังแล้ว นักเรียนสังเกตรูปนี้ดีๆ นักเรียนไล่ตั้งแต่รูปบนขึ้นมา นักเรียนอันนี้รูปอะไรลูก
ฝน
เมฆฝนใช่ไหมนักเรียนดูรูปและดูในหนังสือตามครูซิอันนี้รูปอะไร ไม่เห็นเหรอเมฆฝนใช่ไหม เมฆฝนเนี่ยฝนมันตกใช่ไหมลูกพอตกมาที่ไหนแม่น้ำ ใช่ไหมพอแม่น้ำไปไหนลูก
ไปทะเล
แม่น้ำก็อยู่ตามทะเลใช่ไหมมันไหลลงทะเลใช่ไหมน้ำชนกันอะไรอย่างเงี้ยที่ครูสอนไปในหน่วยที่7ใช่ไหมลูก
ที่สีน้ำมันจะตัด
ที่สีน้ำมันตัดกันน่ะมีน้ำตรงนั้นเขาเรียกว่าน้ำอะไร
น้ำเค็มกับน้ำจืด
เขาเรียกว่าน้ำอะไร น้ำก่อยจำได้ปะ ที่สีน้ำมันชนกันอ่ะ ที่ครูเปิดรูปไปดูจำได้ไหม นั่นแหละทีนี้มันเป็นหน้าเรียบๆเลยนักเรียนทะเลเขาเรียกว่าอะไร ผิวน้ำใช่ไหม พอไอน้ำเนี่ยนักเรียน พอหน้าผิวน้ำทะเลเนี่ยมันเจอกับแสงแดดนักเรียนมันทำไม
ระเหย
มันระเหยมันเป็นไอขึ้นไปใช่ไหมนักเรียนดูจากภาพนะพอมันระเหยกลายเป็นไอ การควบแน่นของไอน้ำเนี่ยรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆใช่ไหมนักเรียนและมันก็กลับไปเป็นอะไร
หยดน้ำ
ก้อนเมฆฝนแล้วมันก็ตกลงมาทำไม
เหมือนเดิม
เป็นฝนเหมือนเดิมใช่ไหม
แล้วก็เป็นแม่น้ำตกลงมา
ใช่ นักเรียนสัตว์กับคนน่ะมีผลต่อวัฏจักรของน้ำไหมลูก
มี
มีใช่ไหม โอเคในป่าเนี่ยนักเรียนถ้าเกิดว่าสัตว์กินน้ำเนี่ยมีผลต่อวัฏจักรของน้ำไหม
มี
มีเนาะโอเค นักเรียน10 นาทีผ่านไป
เดี๋ยว
ครบยัง
11แล้ว
นักเรียนให้สังเกตโลกทำไมมันทำไม
น้ำเดือด
มันเดือดและทีนี้พอ ฟังข้างหลัง นักเรียนดูพอมันเดือดใช่ไหมไอ้น้ำมันทำไม
มันตกลงมา
มันขึ้นไปใช่ไหมนักเรียนพอมันเจอไอ้ความเย็นเนี่ยมันรวมตัวกันแล้วแล้วมันทำไมมันตกกลับไปที่เดิมไหม
เป็นหยดน้ำ หยดน้ำฝน กลายเป็นหยดน้ำ
มันตกกลับไปเป็นหยดน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนกับวัฏจักรของน้ำไหมลูกเหมือนเลยใช่ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้มีควันออกมาด้วย
ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า เปิดไปที่กระดาษที่ครูแจกเมื่อกี้นี้นักเรียน นักเรียนบันทึกผลลงไป นักเรียนก่อนจะบันทึกผลเงยหน้าขึ้นมามองก่อน เวลาเราจะเก็บตะเกียงเราเก็บยังไงลูก ทำไง ทำไงเป่าได้ไหม เป่าได้ไหม เป่าได้ไหม นักเรียนเป่าได้ไหมเนี่ย
เป่าแล้วลามครู
เป่าแล้วลามแล้วต้องทำยังไง
เอาฝาปิด
ปิดแล้วทำไมอ่ะ
ร้อน
ทำไมปิดแล้วมันถึงดับ
เพราะมันไม่
ปิดแล้วดับไหม
มันโดนลมครับ
ปิดแล้วมันดับไหม
ดับครับ
ทำไม
มันเดินลมไม่มีอากาศ
มันไม่มีอากาศเข้าไปทำไม
ปฏิสนธิ
ปฏิสนธิทำไมมันไม่มีแก๊สก๊าซออกซิเจนเข้าไปทำไม
ออกซิเจน
ก๊าซอะไรลูก ออกซิเจน เข้าไปทำไม เข้าไปทำไม ให้เกิดการเผาไหม้ใช่ไหมโอเคพอปิดแล้วมันก็เลยดับเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือวิธีการทำให้ตะเกียงดับนะจำไว้นะคือการเอาฝา
แล้วมันจะไม่ร้อนเหรอครับตอนเรา
ปิดไปเลย นักเรียนแต่อย่ามาจับเล่นอย่างนี้นะร้อนนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ร้อนนะ
แล้วทำไมไม่ใส่ถุงมือ ต้องใส่ถุงมือใช่ไหมครับเวลาจะปิด
ถ้าบางแลบก็ใส่กันได้ลงบางแลบเขาก็ไม่ใส่กัน นักเรียนบันทึกผลลงไป นักเรียนเนี่ยเดี๋ยวให้ตัวแทนของกลุ่มนักเรียนออกมาอภิปรายผลเกี่ยวกับการทดลองที่เราเพิ่งทำการทดลองไปเมื่อกี้นี้กลุ่มแรกมา บอกอะไรบ้างบอกชื่อบอกห้องแล้วก็บอกการทดลองที่เราทำหน้าการทดลองอะลูก ไม่เป็นไรบอกออกไปเยอะบอกแค่ชื่อเราก็ได้ นักเรียนฟังเพื่อนมาสรุปผลการทดลองก่อน บอกชื่อเราก่อนชื่ออะไรอยู่ห้องอะไร
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศักดิ์กรพงศ์สงค่ะ อยู่ป .5/1 ครับ
เบาเซ่
คำถามก่อนทำกิจกรรมครับ นักเรียนคิดว่าเมื่อไหร่ ให้ความร้อน เมื่อให้ความร้อนแก่บีกเกอร์ใส่น้ำ ใส ที่มีก้อนน้ำแข็งวางไว้ด้านบนแผ่นใสจะเกิดอะไรขึ้นที่ผมเขียนนะครับน้ำกลายเป็นไอน้ และลอยขึ้นไปเจอก้อนน้ำแข็งข้างบน ทำให้เกิดการควบแน่นจนกลายเป็นไอน้ำครับ
นักเรียนไม่ฟังแล้วไม่ฟังเพื่อนแล้ว
แล้วก็บันทึกผลกิจกรรมครับ ตารางที่สังเกตได้บนผ่านแผ่นพลาสติกใสในเวลาต่างๆครับ ในเวลา 5 นาทีผ่านไปนะครับ 5 นาทีแรกเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นไอน้ำ และไปเกาะที่ขอบแก้วนะครับ จากแก้วใสกลายเป็นแก้วมัวครับ จากนั้นเป็น 10 นาทีต่อมาครับ น้ำเริ่มเดือดและไอน้ำกลายเป็นหยดน้ำครับ เพราะมีการควบแน่นของไอน้ำกับน้ำแข็งข้างบนนะครับ จนกลายเป็นไอน้ำ
โอเคตบมือให้เพื่อนแล้ว เมื่อกี้นี้กลุ่มที่หนึ่งเขาบอกว่าใน5นาทีแรกมันทำไมลูก ฟังไหมนะเมื่อกี้เพื่อนพูดอะไรใน5นาทีแรกมันมีอะไร
ไอ้น้ำ
มันมีไอน้ำมาในแก้วใช่ไหมเริ่มมีในแก้วแล้วมีเม็ดน้ำ เดือดใช่ไหมนิดนึงใช่ไหมลูกแต่พอ10นาทีเพื่อนบอกว่าอะไรมันมีไอน้ำมาเกาะอยู่ข้างแก้วใช่ไหม
เต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลยแล้วทีนี้ทำไมลูกมีไอ
บีเกอร์แล้วใช้ยางรัดแผ่นพลาสติกใส่กับฝาบีเกอร์ไม่ต้องดึงแผ่นพลาสติกออกใส่บีเกอร์
นักเรียนอ่านนี่เลยที่เป็นผลการทดลองลูก โอเคอันนี้5นาทีกับ10นาทีกลุ่มของเราเป็นยังไงลูก
เมื่อ 5 นาทีผ่านไปเริ่มมีไอน้ำเกาะตามแผ่นพลาสติกที่ปิดฝาบีเกอร์ไว้ ผ่านไป 10 นาทีน้ำเริ่มเดือดเต็มแก้วแล้วก็มีไอน้ำเกาะเต็มแก้ว
โอเคตบมือให้เพื่อนนักเรียน ไปนั่งที่ นักเรียนกลุ่มที่2เขาบอกว่าอะไรลูก เมื่อ5นาทีแรกเป็นยังไง
เริ่มมีไอน้ำเกาะ
เริ่มมีไอน้ำเกาะนิดนึงใช่ไหมแล้วน้ำเดือดเล็กน้อยใช่ไหมลูกแล้วทำไมต่อใน10นาทีต่อมาเป็นยังไง
น้ำเริ่มเดือด
น้ำเริ่มเดือดใช่ไหมแล้วทำไมไอน้ำเยอะกว่าเดิมไหม เยอะกว่าเดิมใช่ไหมลูกแล้วทำไม
แล้วก็ มีการควบแน่น
มีการควบแน่นแล้วทำไมมันหยุดลงมาใช่ไหม
กลายเป็น
นักเรียนเมื่อเราเขียนสรุปแผนผังวัฏจักรของน้ำเนี่ยนักเรียน สิ่งแรกที่เราจะเขียนข้างบนคืออะไรลูก ไอน้ำใช่ไหมไอน้ำมันทำไมลูก นักเรียนไอน้ำในแก้วเนี่ยมันไปทำไม มันไปกระทบกับความเย็นของน้ำแข็งที่เราวางไว้ข้างบนใช่ไหมพอมันกระทบเสร็จนักเรียนพอเราเขียนนี้ใช่ไหมพอมันกระทบเสร็จทำไม มันก็ตกลงไปใน ทำไมหยดน้ำมันทำไมมันตกไปที่ไหน ข้างล่างใช่ไหมก็คือความร้อนเนี่ยมันก็ตกลงไปในขวดแก้วใช่ไหมหรือว่าบีกเกอร์ใช่ไหมนักเรียนพอตกลงไปเสร็จมันเจอทำไมความร้อนที่ไหน มันเจอความร้อนที่ไหนที่เราให้ไปในบีกเกอร์ ฮะ มาเจอความร้อนที่เราให้ไปมันก็กลับไปเป็นอะไร
ไอ้น้ำ
ไอน้ำใช่ไหมลูกนี่ก็คือการเขียนแผนภาพสรุปวัฏจักรของน้ำมันมีเขียนอยู่ในแผ่นที่2ใช่ไหมที่เป็นบันทึกหลังกิจกรรมใช่ไหม มีใช่ไหม บันทึกอันนี้ลงไป ทำต่อ
อันนี้ไงคนนี้